สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำ แบบนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยของผมก็จะทำผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกประกันภัยรถยนต์เนาะ ก็ทำภาพแบบนี้นะครับง่ายๆดีเนาะ พอดีวันนี้เข้ามาใช้ในส่วนของตัว canva นะครับ แล้วก็จะลองอะไรหน่อยนึงเนาะ อันนี้จะเป็นบัญชีฟรีนะครับ บัญชีฟรีก็สามารถทำได้เนาะ ทำง่ายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยนะครับ เอ่อ อย่างแรกนะครับเข้ามาที่ canva นะครับ ดอท คอม เนาะแบบนี้นะ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดนะ ผมจะแชร์ดีไซน์ไปด้วยนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถไปใช้ได้เลยเนาะ โอเค มาดูกันเนาะ อย่างแรกนะครับไปที่ Create Design นะ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็เลือกในส่วนของตัว Facebook Post นะครับ แบบนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเราจำขนาดไม่ได้ก็มาเลือกได้นะครับ เป็นแบบนี้ เป็น Facebook Post นะครับ เขาก็จะขึ้นตัวนี้มาให้นะครับ พร้อมกับในส่วนของตัว Design นะครับ ที่เราสร้างไปแล้วนะครับ หรือว่าในส่วนของตัว Template เนาะ ถ้าใครที่ทำสายประกันเหมือนผมเนาะ แล้วก็อยากใช้งานตัวนี้นะครับ เราก็สามารถมาเลือกได้นะครับ search ตรงนี้ไปเลย ผม search คำว่า car นะครับ แล้วก็มาเลือกดูได้นะครับ ว่าต้องการอันไหนเนาะ แล้วก็เขาจะมีนิดนึงนะครับ อันไหนที่มันเป็นโปรเนี่ย คือเราสมัครเป็นโปรไว้ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นฟรีเหมือนผมนะ ก็มาเลือกดูนะครับ อันไหนที่มันไม่มีรูปมงกุฎแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าเลือกมาแล้วก็มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวอันที่ผมดึงมาใช้งานนะครับ ก็คืออันนี้ นะครับ แทบจะเปลี่ยนข้อมูลน้อยมากเลยนะครับ เนี่ยลองคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้ามาหมดแล้วนะครับ แบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันที่ทำไว้แล้วนะ ก็คืออันนี้นะครับ อันที่ทำไว้แล้วคืออันนี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นะครับ ข้อมูลก็จะเป็นของเดิมเนาะ แล้วก็ของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแค่บางอันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็บอกว่าเป็น วิ พิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ วิยะสองบวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็อยากได้อะไรนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยเนาะ อย่างถ้าเป็นของผมเนี่ย ของผมก็จะบอกว่าคุ้มครอง สามสิบ วัน ซ่อมเรา หนึ่งแสน นะครับ ตามไปเลยนะครับ สามสิบ วัน อ่า ซ่อมเรา หนึ่งแสน นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ขยายมันใหญ่หน่อยนึงนะครับ นี่ จากนั้นนะครับก็ไปดูนะครับ แล้วก็ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดปิดคุ้มครองทันทีนะครับ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเนาะ อ่ะแบบนี้นะครับ ก็ต่อเนื่อง สามสิบ วันเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะ เช่นราคานะครับ ใครอยากใส่อะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันแชร์ให้คนอื่นมาดูได้ด้วยนะครับ ให้คนอื่นสามารถมาแก้ไขได้นะ ตรงนี้ผมเลือกเป็น หกร้อยห้าสิบ นะแบบนี้นะครับ ราคาก็เป็นสีแดงก็ได้นะครับ ปรับสีได้หมดเลยเนาะ ตรงนี้นะครับ มาเลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้ นะครับ ขนาด เอาใหญ่หน่อยก็ได้ นี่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 คลิกเอานะครับ แบบนี้ได้เลยเนาะ อ่ะในส่วนของตัว detail เนี่ยผมว่าน่าจะแก้ไขกันได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของตัว contact เว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ จะมีหลักๆที่ใช้ของผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัว คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถ สแกนได้นะ เนี่ย สแกนดูได้นะครับ ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราต้องการเนาะอ่ะ สมมุติว่าของเรานะครับต้องการเปลี่ยนเนาะพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถปรับขนาดได้นะ แบบนี้นะครับ Contact เนี่ยผมว่าถ้าดู สอง อันไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นของเราได้อยู่แล้วเนาะเนี่ยหรือว่าต้องการเอาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นสแกนเนาะก็ลบอันนี้ไปเนาะแล้วก็ไปเลือกนะครับในส่วนของตัว element นะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสแกนนะครับ S C A N นะครับ แบบนี้นะ สแกนนะครับ เราก็เน้นของฟรีนะครับ เลือกแต่ของฟรีมาใช้นะครับ นี่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับเขาจะมีอยู่สองสีเนาะเราก็เลือกเป็นสีเดียวกันเนาะตรงนี้เขาจะเป็นสีเหลืองนะครับเขาจะมีชุดสีอันที่ใช้อยู่ของเรามาให้อยู่แล้วนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะแบบนี้นะครับ ปรับขนาดให้เหมาะสมนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ เนี่ยก็จะมีไกด์มาให้เนาะ ก็ใช้งานง่ายดีนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ Photoshop เท่าไหร่แหละตอนนี้ มาเป็นตัวนี้ซะเยอะนะครับอ่ะตัวนี้ไม่เอาก็ลบออกไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ยู อาร์ แอล นะ ของผมเนี่ยมีเว็บอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ทำเว็บของตัวเองเนาะ ผมก็จะเป็นของผมเอง เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม แล้วก็ slash หกห้าศูนย์ สามสิบ day นะครับ แบบนี้ ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าประกันรายเดือนนะ เนี่ย หกร้อยห้าสิบ บาทจากวิริยะนะครับ ผมมาทำการ copy มาเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช้นะครับ แล้วก็มาที่มอนะครับ ถ้าสมมุติว่าของใครที่ยังไม่มี คิว อาร์ code ตรงนี้นะ มาที่มอเนาะ เราก็เลือกเป็น คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการ ใส่ไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็กด generate code นะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เขาก็ทำ generate code มาให้เราแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็ย่อใส่ไปเลย สแกนใหญ่หน่อยก็ได้นะนี่แบบนี้นะครับ อ่ะโอเค จะใส่ข้อความหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราเนาะแต่ว่าอันนี้มันทับข้างบนอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็มาเลือกตรงนี้ ก็ปรับหน่อย ปรับตรงนี้ อันนี้มันเล็กไปใหญ่ไปอะไรเงี้ยปรับได้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ก็สแกนมีแบบนี้ก็ได้นะครับเราไปบอกว่ารายละเอียดนะครับหรือว่าอุ้ยเผลอลบไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ copy ชาวบ้านมาได้นะครับกด alternate เนาะ ก็ลากมานะครับก็บอกว่าสแกนเลยจ้ารายละเอียดแบบนี้ก็ได้นะครับใช้งานง่ายดีเนาะ ฟอนต์เฟินก็ปรับได้นะครับ ใครที่ใช้ Canva อยู่แล้วนะครับก็โหสบายเลยเนาะเพราะว่า มันใช้งานง่ายจริงๆนะครับ ใครเป็นคนคิดนะครับ <laughs> อ่ะแบบนี้นะครับเราก็จะได้ โปสเตอร์นะครับเอาไปแชร์ใน Facebook ได้แล้วนะครับเนี่ยแบบนี้เนาะก็ดูน่าซื้อแล้วก็ดูน่าเชื่อถือดีนะครับนี่แบบนี้เนาะอ่ะอีกอันนึงในกรณีที่เราทำเสร็จแล้วนะครับอย่างของผมเนี่ยทำเสร็จแล้วแล้วก็มีคนมาบอกว่าโหอาจารย์อยากได้แบบนี้จังเลย <laughs> ทำยังไงดีนะครับผมก็ไปเลือกตรงนี้เลยนะครับ Share this design นะครับแล้วเราก็เลือกเป็น only people อ่าเราเลือกเป็น anyone นะครับ with the link นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น can edit นะครับก็คือทุกคนที่มีลิงก์นะครับสามารถ edit ได้เลยนะครับอ่ะผมก็เลือกเป็น can edit นะครับแบบนี้เนาะอุ้ยกดผิด ไปบวกนะครับ anyone with link นะครับแล้วก็ can edit นะ copy link ไปเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับในกรณีอันนี้คือ account ผมเองเนาะ เดี๋ยวจะเปิดอีก account หนึ่งให้ดูนะครับ เอ่อเป็น เป็นของแฟนแล้วกันนะครับ เป็น account ที่ทรงพลังที่สุดครับ <laughs> ก็แปะไปนะครับแบบนี้ปึ้งเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเปิดตัว Canva ขึ้นมานะถ้าสมมุติว่าของแฟนเนี่ยหรือว่าใครที่ยังไม่มี Canva นะครับก็สามารถบทแก้ไขดีไซน์ก็ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย Google ก็สมัครสมาชิกไปเลยนะก็เป็น Account ฟรีนะครับนี่แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เนาะเนี่ยอันนี้ก็คือจะสามารถแก้ไขได้นะครับแต่ว่าข้อเสียแบบนี้ก็คือในกรณีที่เรากดแก้ไขได้นะครับแบบนี้นะ คนที่เข้าเข้ามาแก้ไขนะครับพอเวลาเขาแก้ปุ๊บของเราจะเปลี่ยนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือทำสำเนานะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดกลับไปหน้าหลักก่อนนะ ในกรณีที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะ ใช้ทำอะไรนะครับ เป็นธุรกิจขนาดเล็กแบบนี้ เออไว้ทีหลัง ไว้ทีหลัง <laughs> แบบนี้นะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย ในส่วนของตัวดีไซน์นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในหน้าหลักก่อนนะ ถ้าเราแชร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูที่หน้าหลักของเรานะ ลอง refresh ดูนะครับ เขาจะมีอันใหม่ขึ้นมานะครับ แนะนำว่านะครับ ผมแนะนำว่านะ ให้เรานะครับทำการ Copy นะครับ อันเนี้ย เอ่อเป็นโคลนไว้อีกอันนึงก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยแชร์อันที่เราโคลนไป เพราะว่าหนึ่งก็คือต้นฉบับเรายังอยู่นะ แล้วก็ส่วนอันนั้นนะครับ เขาจะไปแก้ไขยังไงก็แล้วแต่เขาเนาะ เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยการกดแบบนี้ แล้วก็ make a copy นะครับ แบบนี้ ก็จะขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ เวลาที่เราแชร์เราก็แชร์ให้อันนี้กับเพื่อนนะครับ หรือว่าจะทำเป็นงานแล้วก็ส่งงานให้กับลูกค้าก็ได้นะ ตัวนี้ก็ให้เขาไปแชร์ เขาไปแก้ไขเอาเองเลยเนาะ อยากใส่นู่นใส่นี่เต็มที่นะครับพี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเวลาที่เราคลิกขึ้นมาดูแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่า เอ่อเราให้เข้าแก้ไขได้เลยนะครับ ก็ได้เลยเนาะ หรือว่าเราจะทำการแก้ไขแบบนี้นะครับ คือแก้ตรงนี้ปุ๊บของเราเปลี่ยนด้วย หรืออีกอันนึงนะครับ ก็คือว่าทำสำเนานะครับ แบบนี้ ในกรณีที่เราทำสำเนาแล้วนะครับ เวลาที่เราแก้ตรงนี้นะครับ เป็นหกร้อย สมมุติว่าเปลี่ยนในส่วนของตัว ทีมงานเขาก็จะค่อนข้างเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนในส่วนของตัวอ่ะราคาเอ่ยนะครับ ข้อมูลการติดต่อเอ่ย หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ ทำแบบนี้เนาะ พอเปลี่ยนแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวสมมุติว่าผมเปลี่ยนแล้วเนาะ ก็จะมาดูอันหลักของเรานะ ที่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเราแชร์อันที่เราไม่ได้ แก้ไขไว้นะครับ อันไหนเนี่ย คือเขาจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเปิดให้ดู ปิดก่อน <laughs> อ๋อ อันนี้นะครับ คือเราทำสำเนามา แก้แล้วเนี่ย จะไม่มีปัญหากับต้นฉบับนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา เราไปทำแบบนี้ เปิดให้ดูเลยเนาะ อ่ะ ถ้าสมมุติเรากดแก้ไขตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราแก้ตรงนี้ จ้า แก้ไขจ้า อ่ะ โอเค สมมุติเรากดและแก้ไขแบบนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู Account หลักเรานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดอันไหน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะ น่าจะอันนี้หรือเปล่า อ่ะ เนี่ยครับ เขาจะแก้ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออันที่เราแชร์เนาะเขาจะแก้อันนี้ไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าอยากได้แบบไหนเนาะ แต่ว่าปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าทำงานขึ้นมาเพื่อขายนะครับ ก็ เก็บต้นฉบับไว้อันนึงนะครับ แล้วก็ส่งอันที่แก้ไขได้ให้กับลูกค้าก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีทีมอยู่แล้วต้องการทำแบบนี้นะครับ ทำโปสเตอร์ขึ้นมาอันนึงนะครับ แล้วก็แชร์ขายไปนะครับ ก็แนะนำทำต้นฉบับไว้อันนึง แล้วก็อันที่แชร์ editable ได้ เอออันที่แก้ไขได้นะครับ ก็แชร์อันนี้ให้กับคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ของผมก็จะมีหลายหลายอันเนาะ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราให้เขาแก้ไขได้เลยนะครับ เขาเวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามาคลิกนะครับ เขาก็จะแก้ไขไปเลยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวทำเป็นสำเนาขึ้นมาดีกว่านะครับ เนี่ย ลอง refresh ดูซิ อ่าเขาก็จะมีสำเนาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ก็เป็นจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบฟรีเนี่ย Canva ก็จะสามารถแชร์ตัวดีไซน์ของเราให้กับเขาได้นะ หรือว่าใครที่เป็นแบบในกรณีของบริษัทนะครับทำเป็นกราฟิกขึ้นมาอันหนึ่งเนาะ ยังไงก็ทำขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ไปทำใน Canva แล้วก็แชร์ให้กับทีมงานใช้ก็ได้เนาะ อย่างสมมุติว่าของผมเองเนี่ยขายประกันภัยรถยนต์เนาะ แล้วก็ต้องการแชร์ให้กับลูกทีมนะ เอาไปแก้ไขนะครับ ก็จะส่งวิดีโอนี้ให้ไปนะครับ พร้อมกับในส่วนของตัวไฟล์เนาะ ก็เอาไปแก้ไขได้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้แก้ไขในส่วนของตัวรายละเอียด สแกน คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้ก็เอาไปใช้ได้เนาะ แล้วก็โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวผมจะแชร์ในส่วนของตัวดีไซน์อันนี้ อันนี้นะครับไปให้เนาะ ก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้นะครับ ใครที่ไม่มี Canva ก็ล็อกอินแล้วก็ใช้งานได้เลยเนาะ หรือว่าใครที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถทำได้เลยเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy ก่อนนะ Anyone with the link can edit อ่ะ copy นะครับ ก็เดี๋ยวดูตัวลิงก์ตัวแชร์ที่จะเอาไปใช้ได้ใต้วิดีโอเลยเนาะ ใครที่เอาไปใช้ก็ขอให้ขายดีๆกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วเนาะ สวัสดีครับ